สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการเรียกใช้ หน้าต่างแอดมินนะครับ ของ Django นะครับ โดย ในคลิปนี้เราจะสอนวิธีการผ่าน ไอ ดี อี ของ pycharm นะครับ แล้วก็ใช้ ภาษา Python ในการเรียกนะครับ ให้เราโหลด pycharm มาติดตั้งในเครื่อง แล้วก็ติดตั้ง Python ลงในเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ สามารถหาดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ ของ pycharm และ Python ได้เลยนะครับ เมื่อเราเปิด pycharm ขึ้นมานะครับ ก็ ให้เราไปที่ New Project ครับ สร้างสภาพแวดล้อมของโปรเจกต์ที่เราจะสร้างขึ้นมานะครับ โดยให้ตั้งชื่อโฟลเดอร์ของ สภาพแวดล้อมนะครับ ที่ ทำให้โปรเจกต์แล้วก็โปรแกรมย่อยของเราสามารถที่ใช้ได้นะครับ สมมติว่าตั้งชื่อ MySite Environment นะครับ ตัวนี้จะเป็นโฟลเดอร์ที่เก็บสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่จำเป็นในการสร้างโปรเจกต์และก็โปรแกรมย่อยนะครับ เสร็จแล้วให้กดที่ Create นะครับ เราจะได้ โฟลเดอร์นะครับ MySite Environment นะครับ ซึ่งจะมีโฟลเดอร์ย่อยข้างในนะครับ venv ซึ่งใน venv ก็จะเป็น library ต่างๆนะครับ ที่จำเป็นนะครับสำหรับ เอาไว้เรียกใช้ในโปรเจกต์แล้วก็ ในโปรแกรมย่อย MyApp ของเรานะครับ ก็จะประกอบด้วย library แล้วก็สคริปต์ ต่างๆนะครับ ซึ่งจะอยู่ภายใต้โฟลเดอร์ environment หลักๆเลยนะ MySite Environment นะครับ เป็น เลเวลบนสุดเลยนะ เสร็จแล้วเราจะสังเกตเห็นว่า pycharm จะสร้างไฟล์ main dot py ขึ้นมาซึ่งเป็นตัวอย่างครับ ตัวอย่างการใช้คำสั่งการสร้างฟังก์ชัน แล้วก็การใช้คำสั่ง print ธรรมดานี้ตรงนี้ยังไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็ ให้ลงมา ที่ terminal ตรงนี้ครับ ซึ่งเป็น shell ของ pycharm นะครับ เหมือน DOS ครับก็ ไว้รับคำสั่งและสั่งงานต่างๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราติดตั้ง Django ก่อนนะครับ ถ้าใครที่มี Django แล้วก็ผ่านขั้นตอนนี้ไปได้เลยครับ ติดตั้ง Django ลงในในโฟลเดอร์สภาพแวดล้อมก่อนนะครับ pip install django นะครับ กด enter นะครับ รอนะครับ Django จะถูกติดตั้งลงนะครับ ในโฟลเดอร์สภาพแวดล้อมนี้นะครับ แล้วก็ มันจะเอาเวอร์ชันใหม่ล่าสุดมาลงให้นะ ตอนนี้กำลัง install อยู่ครับ รอสักครู่ โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันจะมี warning ตัวนี้ครับ ก็คือ ตัวนี้ยังไม่ต้องสนใจก็ได้ครับ เพราะว่า ยังไม่จำเป็นนะ มันเป็นการอัปเกรดตัว pip นะครับ ก็คือตัวที่เอาไว้ติดตั้งแพ็กเกจต่างๆนะครับ ตอนนี้คือตัว pip ของเรามันเป็นเวอร์ชันของผมมันเป็นเวอร์ชันยี่สิบเอ็ดนะครับ เวอร์ชันใหม่มันเวอร์ชันยี่สิบสองครับ มันให้อัปเกรดไม่ยังไม่ต้องอัปเกรดนะ เมื่อกี้เราติดตั้ง Django เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปให้เราสร้างโฟลเดอร์โปรเจกต์ ภายใน ภายในโฟลเดอร์ environment เนี่ย my site environment นะครับ สร้าง สร้างโฟลเดอร์โปรเจกต์ Django ขึ้นมานะครับ ก็คือโฟลเดอร์ Django-admin เป็นโฟลเดอร์ที่เก็บ ไฟล์เกี่ยวกับแอดมินต่างๆนะครับเราจะเรียกใช้หน้าจอแอดมินนะ เราต้องสร้างโปรเจกต์ของมันขึ้นมาก่อนของ Django Admin ขึ้นมาก่อนนะครับ พิมพ์ Django Admin เคาะนะครับ start project นะ ตามด้วย start project แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์นะครับซึ่งเป็นชื่ออะไรก็ได้เราตั้งขึ้นมา อย่างเช่นตัวนี้มันเป็น สมมติว่าตั้งชื่อเป็นโปรเจกต์ my my project admin คำสั่งนี้เป็นการสร้างโฟลเดอร์ชื่อ my project admin ข้างใน อยู่ข้างในโฟลเดอร์ my site environment นะ กด enter นะครับ ป๊อป เมื่อเสร็จแล้วนะให้มาคลิกตรงนี้ครับเพื่อแล้วคลิก ขยายมานะเราจะเห็นโฟลเดอร์นะครับ เป็นการ refresh นะ เราจะเห็นโฟลเดอร์ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ my project admin ซึ่งเป็นโฟลเดอร์ที่ไว้จัดการโปรเจกต์ของเรานะ เป็นเลเวลที่สองข้างบนเป็น โฟลเดอร์ที่อยู่บนสุดคือระดับ environment คือสภาพแวดล้อมโดยรวมทั้งหมดจัดการ เอาเป็นสคริปต์เป็น library ที่จำเป็น เอาไว้ให้ my project สื่อสารกันนะเรียกใช้ได้ สภาพแวดล้อมแล้วก็ชื่อโปรเจกต์ ต่อไปก็ เราจะสร้าง เดี๋ยวนะครับ โฟลเดอร์ย่อยซึ่งชื่อเป็นโฟลเดอร์เก็บ แอปพลิเคชันของเราหรือก็คือโปรแกรมย่อยที่อยู่ภายในโปรเจกต์ของเรา ในที่นี้ก็คือเราจะสร้างเพื่อเรียกดูหน้าจอแอดมินเฉยๆนะเพราะฉะนั้น อธิบายให้เห็นว่าโครงสร้างของหนึ่งโปรเจกต์นี้ ในการพัฒนาโปรแกรม เว็บไซต์ต่างๆเนี่ย มี ลำดับขั้นลำดับชั้นอย่างไรของโฟลเดอร์นะ สร้างสร้างโฟลเดอร์ย่อยเข้าไปใน My Project Admin นะครับ ก่อนที่จะทำอย่างนั้นได้นะครับ เรา ต้อง อาศัยไฟล์ที่ชื่อว่า manage dot py นะครับในการช่วยนะครับ ช่วยสร้างและช่วยจัดการ งานต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่า manage dot py อยู่ที่ไหนนะครับ โดยปกติครับ manage dot py มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ my โฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้ django admin start project my project admin นะครับ manage dot py จะอยู่ใน my project admin นะครับ ให้เราเข้าไปที่ my project admin โดยพิมพ์ cd my project admin นะครับ cd คือ change directory คือการเข้าไปในโฟลเดอร์ my project admin นะครับให้กด enter แล้วพิมพ์ dir นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน my project admin folder แล้วพิมพ์ dir เพื่อ ดู ว่ามีไฟล์ ใด มีไฟล์ใดอยู่ในโฟลเดอร์ my project admin ไหม ในที่นี้เราต้องการดูว่า manage dot py อยู่ในนี้หรือไม่ พิมพ์ dir แล้วกด enter เราจะเห็นว่า มี manage dot py อยู่ข้างใน my project admin นี่นั่นเอง มันจะมีย่อยนะรายการย่อยครับมันจะเยอะไงนะครับ เมื่อเราทราบแล้วว่า manage dot py อยู่ข้างใน เราก็จะมาสร้างโฟลเดอร์ย่อยนะครับ โฟลเดอร์ย่อย หรือโปรแกรมย่อยหรือแอปพลิเคชันย่อยนะ Python manage dot py start app ตามด้วยชื่อของโฟลเดอร์ย่อยครับ หรือชื่อของแอปพลิเคชันของเรานะเพราะ โดยปกติโฟลเดอร์ย่อยที่เป็นโฟลเดอร์ย่อยที่เราจะตั้งชื่อเป็น โปรแกรมของเรานะ ก็ตั้งให้มัน สื่อความหมายนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เราตั้งเป็น my ad admin app อย่างนี้ก็ได้ นะครับ แล้วกด enter นะครับ แล้วกดขยายตัวนี้นะครับ เพื่อ refresh นะครับ เราจะเห็นว่า my admin app นะครับ จะถูกสร้างขึ้นนะครับ แต่ มันจะมีความแตกต่างจุดสังเกตคือว่า ในโฟลเดอร์ admin app เนี่ย มันจะมีวงกลมอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งไอ้โฟลเดอร์ที่มีวงกลมอยู่ เมื่อเราไปชี้นะครับ มันจะขึ้นว่า package หมายความว่า มันจะเป็นโฟลเดอร์ประเภท package ครับ ก็คือมันจะมีไฟล์ย่อยที่จำเป็นในการจัดการแอปพลิเคชันของเรานะครับ ที่ ระบบสร้างขึ้นมาให้นะก็คือมีไฟล์พวก admin จัดการ admin.py นะครับ ไฟล์จัดการแอปไฟล์โมเดลพวก test view อะไรต่างๆนะครับ สร้างขึ้นมาครับ my admin my project project admin นะครับก็คือ my my admin app มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ my project admin ก็คือหมายความว่า project แล้วก็แอปย่อย สภาพแวดล้อมของ project project แล้วก็แอปย่อย แบบนี้นะครับ โอเค เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องบอกไอไอบอก Django นะครับ ว่า เอาไม่สิเราต้องเช็คก่อนนะว่า เซิร์ฟเวอร์ของเราทำงานไหม เพราะว่าเรา เพราะเราได้สร้างไฟล์ โฟลเดอร์ admin แล้ว admin project admin แล้วก็เป็น admin app ขึ้นมานะครับ เราลองลองเรียกดูว่าไฟล์ภายใน พวกนี้ทำงานหรือไม่ครับ ให้เราพิมพ์ python ครับ py ครับ run server นะครับ แล้วกด enter นะครับ เสร็จแล้วให้สังเกตตรงนี้นะครับ starting development server at http slash slash หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดพันนะครับ อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ที่มันสร้างขึ้น Django มันสร้างขึ้นนะเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ของ Django ครับ สร้างขึ้นในเครื่องของเรานะให้ เราพัฒนาโปรแกรมต่างๆ แล้วเราก็ดูได้ว่า เอ้ย เวลามันไปอยู่บนเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ โปรแกรมของเรานะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันจะเปิดโครมขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ยู อาร์ แอล ของเราเป็นแบบนี้ครับ มันจะขึ้น หน้านี้นะครับ หน้าของเว็บไซต์เซิร์ฟเวอร์ของเราเป็น install successful congratulation นะครับ Django สร้างให้นะครับ โอเค ทีนี้ เมื่อกี้ เรามีการสร้างโดยใช้ Django Admin ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราสามารถเรียกดูได้เลยนะว่า หน้า admin ใช้ได้ไหม พิมพ์ admin โอ้ enter ใหม่สิ ผลปรากฏว่ายังไม่ได้นะ ให้เรามาที่ pycharm ก่อนนะมา มาตรง terminal แล้วกด Ctrl C ครับ เราต้องมีการบอกก่อนนะ บอก Django นะว่าเราจะเรียกใช้ admin นะ เรียกใช้ไฟล์ admin close project admin ของเรานะครับ โดยเราต้องมีการย้ายไฟล์ก่อนนะครับ พิมพ์ python นะครับ manage dot py migrate enter นะครับ แล้วกด run server ไม่ใช่ต้องพิมพ์ manage พิมพ์ python manage dot py run server อีกรอบนึง กด open แล้ว มาที่ admin นะ โอเคครับ เราเข้าหน้า admin ได้แล้วนะ หลังจากที่เราบอก Django นะครับ Django ว่า เรามีการ <coughs> เปลี่ยนแปลงก็คือมีการเรียกใช้ในกรณีนี้เราไม่ได้เขียนโค้ดใดๆลงในหน้า ลงตรงนี้นะครับ ในไฟล์เราไม่ได้สร้างไฟล์อะไรขึ้นมาใหม่ แต่เรามีการเรียกใช้ โฟลเดอร์โปรเจกต์ต่างๆ แล้วก็มีการเรียกใช้ก็คือเราสร้างขึ้นจากคำสั่ง start project แล้วก็ startapp ที่เราพิมพ์ไปนะ แล้วก็ การ migrate ก็คือการเป็นการบอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเรียกใช้ไฟล์ต่างๆ บอกให้ Django รู้นะ แล้วก็ พอเราเข้าหน้า admin ได้แล้วนะครับ สมมติว่าเรากด login นะครับ มันจะบอกว่าให้ใส่ user กับ password นะครับ ลองใส่เป็น admin นะโดยปกติครับ มันจะตั้งว่าตั้งเป็น admin password ก็ admin ด้วยนะ แล้วกด enter ผลปรากฏว่า มันบอกว่า ให้ใส่ correct user and password ก็คือตอนนี้ ใน เรายังไม่มีการสร้าง username และ password นะครับ เข้าไปในตารางฐานข้อมูลของ Django นะครับ เราต้องกลับมาสร้างก่อนนะครับ กลับมาที่ pycharm นะมาที่ Terminal นะครับ แล้วก็กดหยุด run server นะเมื่อกี้ครับ กดหยุดก่อนนะครับ แล้วมาพิมพ์ python นะครับ manage dot py เราต้องใช้ตลอดนะครับ แล้วก็ create นะครับ super user นะ โอเคครับ มันจะขึ้นว่า username leave blank to use เราก็ตามด้วยชื่อเครื่องของเรานะ ก็ ตัวนี้ให้ใส่ username นะครับคือกำหนดขึ้นมาว่าเราจะใส่ username เป็นอะไร เป็นการเพิ่ม username เข้าไปในระบบ admin เมื่อกี้ ที่เราเรียกใช้นะคือตอนนี้มันยังไม่มี มันจะเป็นแบบ ฐานข้อมูลเปล่าเลย สมมติว่าเราตั้งเป็น admin เมื่อกี้เราใส่ admin มันยังไม่มีนะอันนี้เราสร้างขึ้นมา user ชื่อว่า admin enter มันบอกให้ใส่อีเมล อีเมลก็ถ้าเรามีอีเมลจริงก็ใส่เราใส่ที่ใส่อีเมลปลอมๆลงไปก็ได้ครับ at gmail dot com เพื่อ test ใส่ password ใส่ admin ตรง at ตรง password นะครับเวลาเราพิมพ์มันจะมองไม่เห็นนะครับ ก็คือแต่ cursor มันจะขยับไปนะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ password คำว่า admin นะครับ A D M I N โอเค แล้วกด enter มันบอกให้พิมพ์อีกครั้งนะครับ A D M I N enter มันบอกว่า มันแจ้งเตือนนะครับว่า password ที่คุณใช้เหมือนกับ username เลย ถัดมาก็แจ้งว่า password สั้นเกินไป อย่างน้อยต้องประมาณ แปด ตัวอักษรนะครับ password ง่ายเกินไป เดาง่ายเกินไป แล้วมันก็ถามว่า แน่ใจนะว่าจะสร้าง password นี้ เนื่องจากเป็นการทดลองเราก็ตอบ yes ไปเลย เพราะว่า ตั้งง่ายๆ เข้าใจง่ายนะ ไม่ต้องตั้งยากกด Y แล้วก็ enter ครับมันบอกว่า super super user create successfully นะครับ ก็คือสร้าง username และ password เรียบร้อยแล้วนะ แล้วมันก็จะกลับมาที่ command prompt มาโอเค ทีนี้เราจะมา test password ที่เราสร้างเมื่อกี้ครับ ให้เราพิมพ์ python manage dot py run server นะครับ กด enter นะเสร็จแล้ว กด ยู อาร์ แอล นะเปิดนะ admin พิมพ์ admin นะ password admin นะโอเคครับจะสังเกตว่าเราเข้ามาในหน้าจอที่เอาไว้จัดการ user name ของ password ของ admin แล้วเราสามารถกดที่ change ตรงนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงได้นะ เมื่อกดเข้ามาเราจะเห็นว่ามันจะมีระบบ search นะค้นหาให้นะครับที่สร้างไว้เรียบร้อยแล้วนี่เราแค่เรียกใช้เฉยๆ เราไม่ได้เขียนโปรแกรมอะไรเลยพวกหน้าตาแอดมินเนี่ยเราแค่เรียกใช้เฉยๆ แล้วเมื่อกี้เราสร้าง user กับ password เข้ามาที่กล่องกล่องอีเมลมั่วๆนะครับก็มี add user เนี่ยสามารถ add user ได้ Superman เก้าร้อยแปดสิบ โอเค เซเว่นเก้าเก้าโอเค โอเค กลับมานี่นะครับ แล้วดูที่ user นะครับ กดเมื่อกี้นะครับ ซูเปอร์แมนนะกด delete ได้นะครับ user แล้วกดนี้แล้วสั่ง show โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ ขอบคุณครับ